I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to.
เปิดตัวหนุ่มผู้เนรมิตความหรูหราปาร์ตี้วันเกิดของลิซ่า BLACKPINK ค่ะ
We simply let be. But I don't close the door, waiting a chance.
หลังจากนักร้องสาวสุดฮอตระดับโลกอย่างลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือลิซ่าจากวง BLACKPINK ได้เดินทางกลับประเทศไทยแบบส่วนตัว เพื่อมาร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 26 ปีของตัวเอง พร้อมกับครอบครัวและเพื่อนสนิทค่ะ และงานนี้ค่ะนักร้องสาวก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศในการฉลองวันเกิดลงใน IG ส่วนตัวทำเอาบลิงค์แห่กดไลค์พร้อมทั้งอวยพรวันเกิดเป็นจำนวนมากค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะโซเชียลก็มีการเปิดเผยคนเบื้องหลังที่เนรมิตความหรูหราให้เค้กวันเกิดสุดสวยปีนี้ออกมาอย่างสุดฝีมือ เป็นเค้กม้าหมุนฝีมือการสร้างของครูโอปอล ลิปปกรณ์นั่นเองค่ะ
For you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing.
ซึ่งในครั้งนี้เจ้าตัวโพสต์ภาพและแคปชั่นบอกว่าเจ้าของวันเกิดโพสต์ลงรูปแล้วเราก็ลงได้น่าจะเป็นงานที่ผ่านตาคนบนโซเชียลเยอะที่สุดในชีวิตแล้วแหละ ด้วยพลังแห่งลลิสามโนบาล เป็นเค้กม้าหมุน คอนเซปต์โบเยอะๆ สีแดง ชมพูขาวตามธีมงานปาร์ตี้ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเซนเลมยูที่นำพาให้เจอกับหนูเดียนาฟรีโป และก็ต้องขอบคุณหนูเดียและคุณเมย์ที่ทำให้เค้กก้อนนี้ไปให้น้องลิซ่าดีใจที่ได้ทำให้ เพราะเป็นคนดังที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเยอะมากมาย ปลื้มใจตรงที่เห็นคอมเมนต์ใน IG ว่าเค้กสวยสมฐานะควีนลิซ่ารอดตัวไปค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณลูกบอยและทีมงานที่ตั้งใจมากกับเค้กก้อนนี้ ร่วมด้วยแขกรับเชิญพิเศษระพัสสาสิริเลิศโสพลที่มาช่วยระบายสีและที่ตะวันที่เซตไฟคอนเซปต์ BLACKPINK ให้สรุปน้องลิซ่าไม่กล้าตัดเดียน่าเลยหิ้วไปโชว์แล้วดันเป็นเค้กจริง ตอนนี้ใกล้สลายร่างแล้วมั้งเนี่ยถึงได้ทำแต่เค้กปลอม พอทำเค้กจริงก็ไม่กินอยู่ดี บางทีก็อยากเห็นตอนตัดบ้าง ข้างในก็ทำสีตามธีมด้วยนะ เค้กสีแดงสีชมพูอดเห็นเลยจ้ะ
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to.